สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ป้าควรสิพาพี่น้องมา กินอาหารสันสูงมื้อนี้แง่ไข่มดแดงจ้ะพี่น้อง นี่คือไอ้ แนวแง่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะมันสิแง่ดี เป็นลักษณะแบบนี้ เซียนเพิ่นเคยแง่ซุปีเนาะค่ะเนาะ ตะกี้ก็เซียนควรก็เคยแง่แน่อยู่ดอก อันนี้ก็คือเป็นสวิงเนาะค่ะเนาะสวิงสอนป่า ก็เฮ็ดสายมันออกมาแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เพิ่น เฮ็ดออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะเป็นผ้าแยงเขียว ก็สิมีไม้อันนึงแล้วก็สิมีเขาเอิ้นสวิงเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีคุใส่น้ำ อันนี้ก็มาอยู่ทง มาหาไข่มดแดงมาหาหั่งมดแดงเนาะค่ะพี่น้อง ว่าท่านเห็นห้างกำลังปฏิบัติการอยู่พี่น้องกำลัง มัดสวิงพี่น้อง พาพี่น้องมาเมืองวิธีการของ ทางบ้านป้าควรเขาเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะเนาะแย่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง อันนี้ เพิ่นก็มากับเจวอนเพิ่นเซียนแย่เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เซียนลวดเนาะค่ะพี่น้องยายลวดสายลุยสายลุยมันแซงมื้อนี้มาลุยไข่มดแดงเนาะจ้ะพี่น้อง มานำรุ่นไอ้แม่ยายล้วนสายลุยเบิ่งพี่น้องว่ามื้อนี้เราสิหมานบ่เนาะค่ะเนาะ ซุมื้อกะ นำก้นมันเนาะค่ะพี่น้องก้นมันแซงมื้อนี้สินำแย่ไข่มดแดงจ้ะพี่น้อง เราใส่เสื้อหมานมาเสื้อสีเขียว ยังไงนั้นเราก็เตรียมปฏิบัติการแล้วพี่น้องเขาเห็นลักษณะแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ไม่สาว กำลังหาห้างพี่น้องบ่รู้ว่าสิพอบ่แถวนี้เนาะค่ะพี่น้อง บ่ใกล้บ้านปานใด ตัวนี้ของแม่ยายล้วนกำลังปฏิบัติการอยู่ค่ะพี่น้องเสือเขียวเราว่ามันหมานมื้อนี้เราสิหมานบ่ดอกค่ะพี่น้องมาลุ้นน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เห็นแล้วพี่น้องห้างไข่มดแดงแต่ว่าไม่สาวบ่ถึงเพิ่นว่า ไม่สาวบ่ถึงพี่น้องว่าไม่สาวสั่น นี่ ห้างมดแดงเดี๋ยวไปหาห้างใหม่ก่อนพี่น้องห้างนี้เพิ่นไม่สาวเพิ่นบ่ถึงพี่น้อง ไปเป้าหมายใหม่พี่น้องตัวนี้มันสูงไม่สาวบ่ถึง เอ้า ไข่บ่เราอะ บ่ไข่ ทางหนึ่งสีไข่คือสิเครื่องถ้วย เนาะ นั่นว่า ฮังใหญ่อยู่บาดเว้ย แต่เสียดายแม่สาวบ่ถึงพี่น้อง ฮังนี่ก็บ่ไข่แล้วว่ะพี่น้อง มันบ่ไข่ มันฮังบ่ใหญ่นำ ไข่มันน้อย ตัวนั้นของมันฮังใหญ่คือสิคัก สิล่ะพี่น้อง การแหย่ไข่มดแดง หานำกกไม้กกไหลพี่น้อง บางมื้อเพิ่นก็ได้มื้อละ 2-3 โลเด้พี่น้อง อาหารชั้นสูงเขาว่า กินแพงปานใดก็ซื้อกินพี่น้อง ไข่น้อย ไข่น้อย มันฮังน้อย ฮังนี้ใหญ่อุ้มลุมพี่น้อง แม่สาวบ่ถึงอีกคือเก่า ปาด ฮังนี้ใหญ่แฮงพี่น้อง แม่สาวบ่ถึงคือเก่า สูง อุ้ย ไข่เป็นครึ่งกิโลเด้อพี่น้อง กูลงมึง บ่ถึง เออ อุ้ย เป็นตามีไข่งามเนาะตัวนี้เนาะ เออ ถืกละ ถืกละยาย เออ นี่ล้วนเราประมาณเราหาฮังบ่ทันพ้อ
เก็บไปจากของเลย
แม่น อุ้ย นั่นออกนอกกระตาแล้ว ออกนอกคุ
ใส่ไป
ใส่ไป
ไป
พี่น้อง
เอาใส่ ไปแกงใส่เอา
นี่ หาฮังยังบ่ทันพ้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้หมาน สามคนสามคู่ ค่ะ ไข่อย่างงาม